มาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มงัวแม่นิลุยคนสวยว่าสิมีจักโต สวัสดีค่ะ น้องมาร์กี้จะพาไปดูพ่อเอิงกับพี่แม็กดูแลวัว
ไปแล้วย่างลงไปล่ะ
แล้ว ดูแลวัวให้แม่ยุ้ยนะคะ
หนูมาแต่ใส่เนี่ย
ไปโรงเรียน
โอ้ โรงเรียน ย่างมาบอกหรือผู้ใดไปหับล่ะ
เอ
ไอเบะไปหับล่ะบอก ไปกันเลยครับ Let's go
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะฟาร์มวัวแม่นิลุยคนสวยค่ะ
เว้ยไปไอายเฮ็ดอิหยัง ไปเบิ่งกันนะไอายเฮ็ดอิหยัง
เอาวัวขอฟอแล้ว
เอาอาหารให้งัวบ่
อืม ยังไงว่ายังมาขอฟอ อืม
ไปค่ะ
วัววัวค่ะ
<laughs>
ไม่ได้เลี้ยงมาบ่อย
มุดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
มุดวาซานรอดตัวเนาะอันนี้ไป ดึก <laughs> ป้าป้าอื่นนะครับผมดูแลวัว ไม่เป็นอย่างหรอพอ
โอ้ยเห็ดกอกน้ำพักอีกลูกห้อย
จนกองน้ำบ่
หักสู้มือนี่เย็น
พ่ออึ่งน้องแม็กน้องเบสนะคะก็จะดูแลวัว
ขอออกไปไหนบ่
ออกมา
ขอออกไปได้บ่
ได้
อืมออกมาหลายตัวแล้ว
<laughs> ไปผ้าชมผ้าชมทางไหน
ตรงข้างในค่ะ
วันนี้แม่นิลุยนะคะพาพี่เก๋คุงไปทำสวยนะคะ เดี๋ยวอีกน่าจะตอนเย็น ไปยังกันนะผู้ใดเฮ็ดอีหยังอยู่หันอยู่สายมื่น
ไอ พี่แม็กค่ะ
แม่กำลังสอมกอกน้ำพี่น้องกอกน้ำแตก เอ้าแม่นผู้ใดล่ะอยู่หุ่น
ตาหอม
ตาหอมเฮ็ดอีหยัง
บ้านเนี้ย
มีปลาอยู่บ่ล่ะพ่อ พ่อสัญญาหอมมันเหี่ยวได้อยู่บ่นะ อืม
หัวป่วย
อืม น้องนอน
พ่อ พ่อมันอันนี้ พ่อมันขึ้นบ่ได้
อืมน้องลุกบ่ได้อันนี้เป็นพ่อพันธุ์
มันเจ็บ
อันนี้บ่ได้ปล่อยตัวนี้บ่ได้ปล่อยพี่น้อง ไปบ้านฮึบ พี่บ้านทางไหนพุ่นบ่อนอยู่ทางพุ่น
เฮ้ยแม่ยุ้ยบอก บ่แม่
<laughs> มาพวกใหญ่หอมนี่ล่ะพี่น้องวิธีบ้านสวน อยากได้ปลากระวานโหลดปึ๊บ ฟึม ไหนบ่น้อ
อืม
เป็นตะคือบ่กี้
มีป่าคอไงบ่แต่ว่ามีไว้อะไรเลย ตาซิเบ็ดได้อยู่แต่ว่ามัน เบ็ด
มันหลุดบ่
อะ
มันหลุดบ่
บ่เหยื่อเหยื่อหลามันอันเป็นหยังบ่ฮู้มันกอบ่ดีแล้วมันก็ตะลุลงเลย ได้โตบักใหญ่เลยปลาคอเอ้ยมันปลาดุกปลาดุกปลาดุกอะ
แล้วมันหลุดบ่ มึงใหญ่หอมสิได้บ่หนูว่า
บักใหญ่เลย
หึ
บุก
คือบ่อนอยู่แถวหันแม่นหลุดบ่พ่อ ดุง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  เฮ้ย
ได้เลย
ไปเบิ่งกันน่ะ หลุดใส่ คือยังบ่อนเป็นตัวบักใหญ่นึงมัน อืม บรรยากาศบ้านสวนนะคะในตาหอมก็มาตัดหญ้าแล้วส่วนหนึ่ง งัวส่วนหนึ่งก็ปล่อยพี่น้องปล่อยไปกินหญ้าญี่ปุ่นนะคะบ้านได้เอาคอคอ
มันส้นกัน
อืม
ไปคนละที
ก็เลยไปคนละโซนบ่ลูก
อืม ตัวแมวส้นตัวเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้
ตัวผู้ อ๋อตัวนอนอยู่นี่
เออมัน ส้นพิการเลย ข้อพิการเลยส้นข้าเดียว
น้องก็เลยหลับมึงวันอีกแค่หนึ่งทีใดบ่เกี่ยว กะว่า
อยู่แล้ว ปลาไหล นี่เราเห็นปลาอยู่นี่
บ่อนหน่อยๆบ่หรือบ่อนใหญ่
อืมนี่มันเป็นปลานิ่นปลานิ่นหน่อย
มึงยายหอมวันอีกทีใดบ่อน
ลาเอาไปปิ้งกิน
มึงยายหอมฟึบฟึบ คือบ่
วันไก่ๆมองที่เขาเล่น เขาเขาโซกันอยู่นะ บ้านมองมันมันจังได้ปลาคอใหญ่
ได้บ่น้อหรือจะมีจีรี บ่ต่ำ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศฟาร์มวัวคุณนายแม่ หนูนับเราบอกมีจักตัว
อืม อืม ต้นกันอีกแล้ว โอ้ยจะบ้า
ไปเบิ่งกันนะ
นู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค้างไว้ขึ้นต้นกันเนี่ยบอก ใครนะคะที่สนใจนะคะที่อยากได้วัวไปดูแลนะคะหรือว่าอยากได้วัวไปเลี้ยงนะคะก็มาดูได้ที่ฟาร์มได้เลยนะคะ
มาต้องเบิ้งมาละเบิ้งไก่ดีกว่าเต็มเลยเนี่ย
ใกล้ไปลูก
ไก่บ่อึง
โอ้ยไกลพอเออมีทุกอย่างบ้านสวน
นู่น อยู่ท้องเต็มเลย นกนกจากมากินยังไง
กินข้าวว่านนี่บ่
นกน่ะ ตัวนึงไปใส่แล้วเมื่อกี้ ตอนตอนเที่ยงเที่ยงสีพ่อสิเกียร์แล้วมันมามันจะเต็มเลยเก็บเลยก็โต
นกบ่
มันอยู่นี่ฮะ
แสดงว่าลงมาเจาะมันเหลือมาจังเห็นมัน
แต่ไปโรงเรียนบ่ได้จอบ หมดหลาย
เศร้าเหรอ <laughs> เศร้ามันเศร้าส้นกันแล้ว
แต่เห็นไหมเอาบอกเปิดประตูไว้มันบอกออก นู่นนู่นนู่น
ไม่ยังหรอก
ส้นกันนี่เรื่องของเหี้ย โอ้
ช่วงนี้ก็ท่านได้เอาเขาคอกแรงๆเสียเขาคอกช่วงนี้ก็ปล่อยกินหญ้าเพราะว่าช่วงนี้
นู่น
หญ้าเขียวสวย
อยู่ตรงนู้นตรงนู้นจะเอามาใส่ของยาก
อืม
เพราะว่า มันมันบ่ฟังคน มันจะต้นบอกเนี่ย แต่ไอไอแม็กบ่ต้น
ซุ่มเสร็จดื่มวันนี้ซุ่มนี่
นั่นแหละ ตัวน้อยๆกระดือ ตัวน้อยยังต้นกัน
บรรยากาศบ้านสวนอุดมสมบูรณ์มากนะคะช่วงนี้หญ้าหลายฝนตกหญ้าออกหลายทั้งตัดมาให้กินพร้อมอยู่คอกแล้วก็ปล่อยเลี้ยง แล้วก็ตกแรงมากอะ เอาเฟืองแล้วก็ใส่กากน้ำตาลให้พร้อม
ได้บ่ ไม่ได้ปลา เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่น้องวิธีบ้านสวน บรรยากาศดี
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิลุยคนสวยจ้า